สวัสดีครับมื้อนี้วันพฤหัสบดีที่สิบสามนะครับ มีนาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ นี่คือตลาดนัดโคกระบือบ้านกุดหว้า ตำบลกุดหว้าอำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์เดี๋ยวจะพาเบิงนะครับมื้อนี้ แม่นบ่นี่ แม่นบ่นี่ เอาขายหมดแล้ว ห้องห้องผู้ใดสนี่ นายบอยบ่ ขายหมดแล้วบ่เดี๋ยวนี้ โอ้ขายหมดแล้ว นายบอยขายหมดแล้ว โอ้ยดูดอยู่ใส่งัวมีบ่มื้อนี้ เอาขายดีแต่ซั่น ขายดีแท้บ่ ห้อยบี ห้อยบี ห้อยแบงขายหมดแล้วบ่เดี๋ยวนี้
ครับผม
เอาคือขายดีแต่มื้อนี้แหม
ขายรูปคำก่อน
ขายหลุบ นี่ บ่เห็นโดนแล้วบ่มาโดนแล้วไปทางไหนแน่เดี๋ยวนี้
ไปตลาด
ไปตลาดอื่น มันเป็นจังได
มันขาดทุนหลาย
โอ้ อันนี้แม่น้องเฮาหมดบ่นี่ ตัวนั้นก็แม่น โอ้อันนี้ขายไปแล้วนี่ แม่กับลูกนี่บ่
ยังบ่ทันขาย
โอ้อันนั้นขายไปแล้ว
เพิ่น
โอ้
เอาไปเพิ่นแล้วสอง
โอ้เอาไปแล้ว
ยังแม่นี่สิบเก้านี่
สิบเก้านี่โคมนี่บ่
ครับลงไปแน่
อืมแม่กับลูกลูกตัวเมียบ่บ่ปลอมตัวเมียหรือตัวผู้ ตัวเมีย
เดี๋ยวเด้ออ้วนเดี๋ยวสิส่งให้เด้อ เดี๋ยวสิส่งเบอร์โทรให้ดอก
ตัวที่สามหรือตัวที่สี่แล้วนี่
ตัวที่ตัวที่สามครับ
ตัวที่สามลูกสามบ่ปลอม ลูกตัวที่สาม ลูกตัวที่สามเด้อ บักเห็บหลายบ่แม่เพิ่น <laughs> ดูกสวงก็เต็มไปด้วยบักเห็บเลย เอาวัวภูเขา เม็ดเท่าใดนี่ เม็ดเม็ดเท่าใดกว่านี่ สูงเพิ่นร้อยสี่ร้อยสามสิบห้าขึ้น เออร้อยสามสิบห้าขึ้นเนาะ สิบเก้า แม่กับลูกนี่นะลูกตัวที่สาม อืมสิบเก้า งัวบ่เป็นธรรมดาเลยงัวภูเขาบ่ <laughs> งัวภูเขา ขาเพิ่นก็ดี ดีหมด บ่มีตำหนิ สีแต่จอย มาเอาไปเลี้ยงในงัวภูเขา <laughs> เอาหางกับเง่าพุ่นเอา ลูกที่สามนะครับด้วยตัวเมียให้ลูกเอาเอาไปเลี้ยงเอาลูกเพิ่น แม่เพิ่นจอยยังน้อยเลี้ยงลูกสิบเก้าเนาะ หมดเท่านี้ เบอร์โทรครับ
ขายไปละโคมหนึ่งก็แม่มะแม่ห้าง
เออ เบอร์โทรเด้
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
ห้าสามเจ็ด
ห้าสามเจ็ด
ห้าสามสี่สาม
ห้าสามสี่สาม สิบเก้า หมื่นเก้าพัน ตรอได้บ่
ครับ
ได้อยู่
ได้อยู่ครับ
ห้อยหยังละบัดนี้
อ้อยพนม
โอ้ห้อยพนมจาก
มุกดาหาร
มุกดาหารคำไทอีบ่
เลยครับสิ
คำเลยคำไทอีไปเด้อมุกดาหาร อืม ทางมันน่ะบอม
เพิ่นสิขายสามหมื่นสอง
เจ้าของเพิ่นไปใส่เหรอนั่งอยู่นี่เมื่อกี้นี่บ่
เห็นกันโดนแล้วเนาะ
ไปทางใดเหรอ
สิตายเห็นกันโดน เฮ็ดคือเก่าหั่นล่ะบ่ได้ยาได้เพื่อน
ผู้ใดเจ้าของเพิ่นนี่
เพิ่นบ่อยู่
นั่งอยู่นี่เมื่อกี้แม่นบ่
สามหมื่นสามหมื่นสอง โคมนั่นสามหมื่น
โอ้อันนี้สามหมื่นสองตัวใหญ่นี่ ได้ลูกมาโอ้เพิ่นคือสมบูรณ์เนี่ยลูก
กำลังสิออกลูก
อืมตัวที่เท่าไหร่เพิ่นน่ะ
ตัวตัวแรกเลยครับ
โอ้อันแรกเลยบ่ จักเดือนแล้วอันแรกนี่
ว่าแปดเดือนแล้วครับ
เอา
กว่า
แปดแล้วบ่
ครับครับ
อันแรกเลยน่ะ เอา
สามหมื่นเปิดไว้สามหมื่น
เปิดไว้สามหมื่นร้อย สามสิบห้าขึ้นด้วยกันบ่ สมบูรณ์ดีเนาะ เอาใกล้แล้วนะครับเด้อ อันแรกนี่
มีโคมหนึ่งโคมหนึ่งเขาเพิ่น
แปดเดือนแล้วนะครับเอาแข้งขาใหญ่ดี ลำตัวดีนะครับสมบูรณ์
ตัวนี้กับแม่นี่ครับแม่ลูกนี่ครับ
อืม สมบูรณ์ดีนะครับเด้อชุบนี่เอาเบิ้งรอบๆให้ นี่เอา สมบูรณ์สมบูรณ์ นี่ อ้าว ใกล้แล้วล่ะครับอืมนั่นใกล้แล้วเอา สีนี่แหละครับ สามหมื่นเนาะตัวนี้เนาะ สามหมื่นนะครับ อันนี้แม่กับลูกเดียวบาทนี่ เท่าไหร่ โอ้สองหมื่นแปดลูกตัวที่ไหนเพิ่น
ตัวที่แรก
เอาเป็นลูกแรกเพิ่นบ่ อันนี้เกือบร้อยสี่สิบร้อยสามสิบห้าขึ้นด้วยกันเอาร้อยสี่สิบขึ้นตกตัวนี้เนาะหางกันเลยเขาอยู่ เป็นลูกแรกนะครับเด้อ เป็นลูกแรกของเพิ่นนะครับเป็นตัวผู้ป่ะนี่ ลูกแรกตัวผู้เอาเป็นชาโลเล่ได้ครับ แม่เป็นบามันลูกเป็นชาโลเล่มันเล่เอา สีไหมทองทอง แข้งขาดีตำนี้บ่มีหางเง่า น้ำในก็ได้อยู่นะครับ ชบ แม่กับลูกลูกตัวแรก สองหมื่นแปดเนาะ อืมสองหมื่นแปดเลยครับแม่กับลูกนี่ แม่กับลูกนี่สองหมื่นแปดครับลูกตัวผู้ ต่อรองได้นะครับ แต่ว่าตัวนี้สามหมื่น สามหมื่นนี่ นะครับ ใกล้แล้วละแปดเดือนแล้วเนาะ เอาเบอร์โทรมาบาทนี่
เบอร์โทรตัวนี้โทรหาผมก็ได้เดี๋ยวผมจะ
เออเอาเอามาเลย เบอร์เจ้านั่นละ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
สามเก้าแปด
สามเก้าแปด
ห้าเจ็ดศูนย์สี่
ห้าเจ็ดศูนย์สี่ สามหมื่นต่อรองได้สองหมื่นแปดต่อรองได้ เอาเบอร์นี้โทรมาเบอร์นี้เด้อ โทรมาหาหอยพนม จากมุกดาหารเนาะ มุกดาหารเด้อฝากคำสะอีไปแล้วว่าขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณหลายๆ ของผู้ใดมุนมุนนี่ของผู้ใดนี่ โอ้ต่อกันอยู่ มุนอาญาอยู่ โอ้กอง <laughs> มุนอาญากองกันเอเล่ เอาใส่ละเจ้าของเรา
อ้วนอ้วนอ้วนใส่อันตาใจไล่
บ่ คนกำลังต่อกันอยู่ ไว้ได้ยังมา เหลือตัวเดียว โอ้อันนี้ของผู้ใดเสมุนี่ บ่รู้จักเลย บอย
ครับ
ใช่เหรอ
มันเหลือแต่บ่บ่คือละสามตัวนี่
ใส่เอาตัวตัวแม่กับลูกนี่ใส่แล้วลูกคน
นี่แม่ลูกครับ แม่ลูกกับแม่เนี่ยพ้นไปแล้ว
ใส่
ลูกแม่ครับ
ตัวนั่นบ่
ครับ
ตัวใหญ่ๆหรือตัวนั่น
ตัวนั้นครับ
โอ้ตัวใหญ่บ่แมน อันนี้ลูกเพิ่นน่ะ
ครับ
แดงๆนี่ตัวเมียบ่เนี่ย
ตัวเมียครับตัวเมีย
ไปแล้ว ลูกสองหรือสามเพิ่น
ของลุงพงษ์
ลูกสองหรือสามแล้ว
ลูกสองนี่แหละครับ
ได้ลูกสองแม่นี่เนาะคนเด้อลูกคนไปกิน อยุทอพุ่น
พ่อเว้ย
เออยุทอเป็นลูกตัวเมียเด้อสีแดงๆ เท่าใดล่ะครับแม่กับลูก
ผมมันห้องหมื่นเจ็ดห้าร้อยครับ
หมื่นเจ็ดห้าร้อยเนาะแม่กับลูกลูกตัวเมียลูกตัวที่สามเนาะ
ว่าสามกับสองนี่แหละว่าขาดน้ำเลี้ยง
แม่ก็ หนึ่งสองจอย ประมาณสองนี่แหละเนาะ
ครับ
โอ้ยครับลูกเพิ่นพูดพูดสีแดงๆเด้อพูดพูด ตัวน้อยๆนะครับตัวใหญ่ว่าแม่นตัวน้อยๆนะ นั่นนะลูกเพิ่นตัวเมียสีแดงหมื่นเจ็ดห้าร้อย
ครับผมราคาห้อง
บ่มีตำหนิหยัง
บ่มีก็บ่มี
ตัวใดอีกบาทนี่
แม่นางน้อยก็ลูกปูน้อยนี่แหละครับ
อันนี้แม่นางน้อยเท่าใดแม่นางน้อยนี่
ผมห้องหมื่นห้าร้อยครับ
หมื่นห้าร้อย หมื่นกับห้าร้อย เม็ดเศร้าบวกขึ้นอยู่ดอก
เศร้าเศร้าขึ้น
เอาเรื่องมันคือดีเลย
ขาดน้ำเลี้ยงคือกันงัวคอกเดียวกันนะครับ
เอา เรื่องมันคือสวยแต่ขึ้นดีเลย น้ำในเพิ่นเนาะ หมื่นกับห้าร้อยเนาะแม่นาง
ครับผม
หมอนั่นเด้นี่
หมอนั่นก็หมื่นเจ็ดร้อย
หมื่นเจ็ดร้อยหมอนี่นะ
ครับใส่เมาอย่างดีแล้วมันก็
หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยใส่เมาอย่างดี
มานำกันในงัวคอก
โอ้มานำกันคอกเดียวกัน
งัวเจ็ดตัวครับขายจัง
โอ้เหลือเหลือเท่านี้แหละเจ็ดตัวเนาะขายดีตัวสเนาะ
ครับ ครับผมบ่ได้ขายบ่ได้ซอยครับผม
พอได้ขาย เพราะว่าขายบ่แพงเนาะ
ครับ
ขายถูกถูก ให้พี่น้องเอาไปเลี้ยงเบอร์โทรครับ
แม่นครับ ศูนย์หกหนึ่งครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
เก้าสามแปด
เก้าสามแปด
แปดสองศูนย์สองครับ
แปดสองศูนย์สองเด้อนี่ลูกคนมาแล้วนี่
แม่นครับ
เดี๋ยวเด้อ
เล่นไปเล่นมา
เดี๋ยวก็ได้เบิ่งลูกคนนะเด้อ นี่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 หมื่นเจ็ดห้าร้อย นี่นี่ตัวแดงๆนี่ครับลูกคนนี่ แม่กับลูกลูกตัวที่สองหนึ่งหมื่นเจ็ดห้าร้อย เอาโทรมาเบอร์นี้เด้อ มาเบอร์นี้มาหาห้อยบอยครับ ห้อยบอยจากกุดว่า
พูดว่าเนี่ยนะครับงัว
มื้อนี้ขายดีมื้อนี้เหลือเท่านี้แหละ
ขายดีขายดีเหลือสามตัว
แต่ว่าอยู่คอกกันยังหลาย
ยังหลายอยู่ครับ
ยังหลายโทรมาโลดเด้อ
ครับ
ห้อยบอยเด้อ เอาขอบคุณหลาย พวกงัว ของห้อยแม็กบ่มีเลยมื้อนี้
มาเลย
ไม่มาเลย ห้อยแป้งบ่ครับสวยๆเนี่ย สวยๆห้อยแป้งบ่นี่ ฮะ
บ่ครับผมขายหมดแล้วครับ
เอาของผู้ใดจุ่มงามๆนี่
ไปครับ
จุ่มนี่ของผู้ใดนองงัวไหม
จ้าครับ
เอามามาขะมาผูกไว้แล้วไปทางใด เจ้าของไปใส่ง่วงงามๆนี่ เอาขายกันแล้วบ่ ขายกันแล้วบ่ครับบ่ แม่แดงๆก็ขายกันแล้ว โอ้นี่ช่วงตอนห้องน้อยเต้ห้องน้อยเต้
เดี๋ยวไปไปหน้าไปหลังนี้
อืม ห้อยเต้บ่สวยๆนี่ เอาตัวใดเนี่ย ตัวนั้นเด้ พูดเด้ ขายแล้วบ่ โอ้บ่แม่นเหลือตัวเดียวนี่แม่สาวนี่ โอ้ต่อกันอยู่บ่ได้ สมบูรณ์ดีเนาะ เม็ดสี่สิบได้บ่นี่เม็ดสี่สิบได้บ่
จากเด้อพ่อบ่ได้วัด
อ๋อประมาณนั่นแหละประมาณบ่ถึงกันยังหน่อยเด้อเอา สวัสดีครับหอยเจม
มาซื้อครับวันนี้ว่าอะไรมาขาย
อืม มุนปุ้ยบันเทิงศิลป์
มือนี้ว่ามุนมือนี้ว่ามุน
<laughs> มื้อนี้มื้อนี้บ่มุน
น้ำสะอาดดี
โอ้มาซื้อเนาะมื้อนี้เนาะ เบือเรื่องก็ได้เนาะสวยเนาะแข้งขาดีตำนี้บ่มี สมบูรณ์อยู่แม่นี่อายุเท่าไหร่แล้วเด้
โอ้ยสองปีนะครับ
ประมาณส้นสอง ประมาณส้นสอง แข้งขาดีท้ายดีครับหางยาวหางยาวด้วยครับผู้ใด หางยาวหางยาว ราคา ราคา
เก้าสามห้าร้อยครับ
โอ้สองหมื่นสามห้าร้อย สองหมื่นสามห้าร้อย <laughs> เอาต่อได้เด้อบ่แพง สองหมื่นสามห้าร้อย เบอร์โทรห้อยเต้
ศูนย์หกห้าครับ
ศูนย์หกห้า หกหกหนึ่ง
เจ็ดเก้าแปด
ฮะ
หกเจ็ดเก้าแปด
หกเจ็ดเก้าแปด ตัวผู้ใหญ่คือเสียงหน่อยแต่ว่า <laughs> เอออันอื่นหน่อยน้ำบ่เดี๋ยวนี้ เอาแม่โทรมานี่ล่ะสองหมื่นสามเนาะ ห้อยเต้ บ้านหน้าขาม บักขามบ่มีจักต้น เอาขอพูดหลาย ห้อยบอมมาไปแล้วบ่เดี๋ยวนี้ ฮะ ห้อยเจ้ย ห้อยน้องหวัดดีครับ
ครับผม
ทางใดเหลงงัว
โอ้
ใส่ โอ้
บ่บ่บ่
นี่บ่นี่บ่
จัดการไป นางงามอีนางงามนั่นราคาใด
นาง นางงามนี่บ่
ตัวนี้ก็ที่ผมซื้อมากกว่านั้นนะ
อืมนางงามนี่นะ
ตัวบันจานนี่แหละ
เออ ร้อยสี่สิบขึ้นได้ แม่สาวเนาะ
แม่สาวซื้ออยู่บันจานนี่แหละ
อืม แข้งขาบ่มีตำนี้เลย ที่เอาเท่าไหร่ล่ะขายเท่าไหร่ล่ะ
สิบสามห้าร้อยครับ
โอ้สิบสามห้าร้อย
ห้องไว้เอากำไรพันหนึ่ง
อืมสิบสามห้าร้อย ซื้อมาสิบสองห้าร้อย
ซื้อมาจากบ้านจานสิบสองห้าร้อย
โอ้ย ดังฟืดฟืดที่ว่ามันหยังที่นั่นดอก อืมเอาสิบสามห้าร้อย
ครับผม
อืมหมดเท่านี้บ่แม่นบ่นี่ โอ้เอาเลือดสูงนี่เนาะอันนี้สิบสามห้าร้อยเด้อแม่สาวนี่
มีเลือดร้อย
เอ้ยขนมันก็ดีเด้อเลือดร้อยบ่
เลือดร้อยแต่ว่าตกน้ำเลี้ยง
ตกน้ำเลี้ยงจักหน่อย เอาตัวนั้นทั้งผู้ใดฝืดฝืดอยู่นั่น โอ้ตกใจเหมือนเมื่อกี้นี่ไหม
แยกลูกออกมา
โอ้บ่เอาเฮาเฮาบ่ เอานี่เอานี่
ซื้อต่อเขาอยู่นี่
เลือดร้อยเลือดร้อยขาบ่มีแต่นี้เนาะ
ครับ
แม่สาวเนาะ
ครับผม
ตาแดงๆนี่แหละเสียต้นผู้นี่แหละ อันนี้เม็ดสามสิบขึ้นเนาะ
ครับ
เกือบสามสิบบวกเอาราคาเด้ครับ
พอกันครับ
สิบสามห้าร้อย สิบสามห้าร้อย
เลือกเอาเลย
เลือดสูงสูงนี่นะ สิบสามห้าร้อยตัวใดอีกครับบัดนี้
ตาเราผมนะครับอาจารย์
ตัวนี้ก็แม่นบ่ โอ้
แม่บด
แม่โบดสีงามๆนี่ สูงตัวสนิร้อยสี่สิบขึ้นไปแล้วเนาะ
สี่สิบกว่า
ร้อยสี่สิบบวกหางยาว ขาดี สีบด เท่าบดบด นาว
ไข่เมาพร้อมเลยไม่ได้ถอดเลย
โอ้โอ้โอ้ให้หมอไปเลย แถมหมอไปเลย ไม่ได้ถอดออก แข้งขาดีตำหนิไม่มีอายุประมาณจักปีกว่า
ครับปีกว่าๆรอบผสม
อืมปีกว่าๆอืมเอานี่แข้งขาดีตำหนิไม่มี
น่าจะหลังสงกรานต์น่าจะผสมได้อยู่ดอก
ราคา
หนึ่งหมื่นห้าพัน
หนึ่งหมื่นห้าพัน
ครับผม
หันลิ้นพร้อม <laughs> หนึ่งหมื่นห้าพันแม่โบนี่นะ เมิดเราไปบ่นี่ เมิดเราบ่
ครับผม
เบอร์โทรครับ
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
แปดห้าหก
แปดห้าหก
เก้าห้าสี่สอง
เก้าห้าสี่สอง
ครับผมห้อยนุ่ง
หนึ่งหมื่นห้าพัน หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย มื้อนี้ถอดหมวก
ครับผม
หอยนง <laughs>
ห้อยนุ่ง ครับผม ซื้อพร้อมเด้อครับ ผู้ใดต้องการขายก็โทรมาเด้อเบอร์นี้เด้อ
โอ้อยากขายงัวให้โทรมา
อยากขาย กะโทรมา
ไปซื้อให้
อยากซื้อกะโทรมา
หรืออยากได้งัวกะโทรมา
อยากได้งัวกะให้โทร
เบอร์เดียวกันนี่ละ
เบอร์เดียวกันครับ
อืมห้อยนง
ครับผม
บ้านกุดว่า
บ้านกุดหวาครับ
<laughs> ใส่เล่แบนเข้าไปนี่ว่ามันเซอร์ปิโก้
บ่ทันมี มันบ่มีดัง
<laughs> ว่ามันเซอร์ปิโก้พระเอกหนังฝรั่งขับสิบล้อไหม แม่นได้ผมเนี่ย <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อ
ครับผมครับผม
ขอบคุณหลายๆ
ครับ
ห้อยเจ้ย เสียไทย ได้หยังแล้วเอาออกกล้องกันนะเสียไทย
บ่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 ไปดอกบ่มีว่าหมู่
เอา <laughs> มาหาซื้อ
ก็สิไปเยอะ
ไม่ไปตีบ่ออกกล้องเอาแล้วได้เมื่อกี้เอาทั้งหลัง <laughs> ของเฮาบ่ครับนี่
นั่นครับ
โอ้แม่นเลยนี่ยาวๆนี่นะ แม่กับลูกบ่นี่
นี่แม่ครับแม่
เอาแม่กับลูกบ่เด้อนี่
ครับแม่ลูกครับ
เอาแม่นอยู่บ่เด้อนี่
ลูกแรกนั่นแหละลูก
ผมบ่เรียนได้ซิแม่นอีหลีบ่เด้อนี่
แม่นแม่นครับแม่น
เอาเป็นลูกเพิ่นบ่เด้อนี่ บ่แม่นแม่สาวบ่นี่ แม่สาวหรอมั้ง เอาแม่ลูกบ่เอานี่ลูกเพิ่น แม่สีขาวลูกก็สีนี่ล่ะ ตัวเมียทั้งสองกันบ่เด้อนี่ เออ สูงตัวละเมตรเศร้านี่ล่ะเนาะ อืม
ตัวนี้ขายแล้วครับ
เอาขายแล้วบ่ตัวนี้
ขายแล้ว
ยาวๆนี่นะ ขายไปเท่าไหร่ยาวนี่
หมื่นสองพันครับ
หมื่นสองพัน เหลือตัวนี้เท่าไหร่
เดี๋ยวที่นี่อยู่เก้าพันครับ
เก้าพันบ่ถึงหมื่น
ไม่ห้องไว้
ห้องไว้ตัวนี้อีกบ่ถึงหมื่น เก้าพันครับแม่นี่เด้อแม่สาวน้อยเอาขายไปแล้วตัวนึง เบอร์โทร
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
หนึ่งสามสี่
หนึ่งสามสี่
เจ็ดหกศูนย์หก
เจ็ดหกศูนย์หก
ครับ
อยากได้โทรมาหาห้อย
ครับห้อยห้อยลาดครับ
ห้อยลาด <laughs> อันบ้านคำแข
ครับคำแก่พ้นท้องพุ่นละ ครับ
อำเภอโพนพองละเอียด ห้อยลาด
ครับครับ
<laughs> สายๆมากับไปอาดลาด
ไปละ บ่อยู่แล้ววัน
บ่อยู่ขอบคุณหลายๆเด้อห้อยลาดโทรมานี่เหลือตัวเดียวเด้อตัวนี้เก้าพันครับ นี่เหลือเก้าพันเด้อเด็กตัวนี้ตัวนั้นเพิ่นขายแล้ว ต่อได้เก้าพันยังต่อได้ โทรมาหาห้อยลาดครับ ซาบ่ได้เด้อ กันซาไปอาดลาด <laughs> เออ อืม หมอนี่ของผู้ใดนี่หมอนี่ บ่รู้ เอ้า ของห้อยเกษตรบ่ เท่าใดหมอนี่ สิบเจ็ดห้าร้อยโอ้แซโดเล่ เออนะครับเพิ่นขึ้นนิ่งเดี๋ยวว่าร้อยเศร้าเด้อ ร้อยเศร้า สิบเจ็ดห้าร้อย งัวยังหน่อยอยู่ อืม บ่ทันฮอดปีดอกเนาะ เอากำลังต่อหลุด ต่อกันเอาแม่ก็ลูกเราต่อบ่ โอ้บ่แม่ก็ลูกบ่เนี่ย แม่ก็ลูกบ่
ครับแม่ลูก
โอ้เพิ่นจะเอาแต่ลูก อยากได้ลูกไปเลี้ยง ตัวเมียนี่
ผมผมผมไม่ได้ลูก
มันงามตัวนี่
แม่น
มันงามแต่ว่าเพิ่นอยากได้เนาะ
แม่นอันนี้ว่าลดให้เพิ่นพิเศษเลยเด้
โอ้รถพิเศษแล้วเอาเบิ่งอีกต่ออีก
กรณีพิเศษแล้วเพิ่นจะได้น้ำนี่
อืม ลูกตัวที่เท่าไรเพิ่นล่ะครับนี่
ลูกตัวที่สองครับ
ลูกตัวที่สองแม่ลูกสองลูกงามๆนี่นะ
ครับแม่น
น้ำในเพิ่นก็ดีลูกเพิ่นสีแดงๆ อืมเม็ดสิบห้าขึ้นไปแม่เพิ่นก็ดีร้อยสี่สิบอยู่ดอกเนาะ ลูกตัวที่สองเด้อ แข้งขาไม่มีตำหนิ แข้งขาบ่มีตำหนินี่แม่เพิ่นนะครับ แม่แม่แม่ นี่ แม่กับลูกครับแม่กับลูก เอาเม็ด สามสิบเจ็ดสามสิบแปดสามสิบห้าบวกเอาแม่เพิ่น เอาตำหนิไม่มีเด้อแม่ลูกแม่ลูกสองครับ แม่ลูกสองราคาเท่าไหร่แม่กับลูกนี่ แม่กับลูกเท่าไหร่ราคา
แบบเศร้าแปดห้าร้อยครับ
สองหมื่นแปดห้าร้อยแม่กับลูกนี่เนาะ
ครับแมน
ตัวนั้นแม่นบ่นั่น
แม่นครับ
อันนี้สองหมื่นแปดห้าร้อยแม่กับลูก
สองหมื่นแปดพันห้าร้อย
ตัวนั้นเท่าไหร่
ตัวสิบสาม
สิบสาม โอ้ เพิ่นเป็นตัวเมียบ่นี่ นะ
ตัวเมีย
คืออ่างปังอยู่นี่
ครับ ตัวเมีย
โอ้ตัวเมีย
หัวโล้น
แม่สาว
ครับแม่สาวหัวโล้น
แม่สาวหัวโล้นร้อยยี่สิบบวก
ของแท้
ของแท้เลยหัวโล้นแม่สาวร้อยยี่สิบบวก
ตาแดง
ตาแดงเลือดสูง
เลือดสู เลือดใส่ได้
เอาไป อาบน้ำในล้านในหยังสะ
แมน
ผมสาผ้าออกสีงาม
อันนี้ยังมาท่านแต่งตัว
เนื้อยังพันแต่งตัวจักติดเพลอมาเนี่ย
ออกจากคอกมาเลย
ออกจากคอก
เดินทางมาเลย
นอนเกือกทั่วทีบทั่วแดน
แมน
เอาไปเขาล้านเสริมสวยนี่ออกมานี่งาม
ว่าสิบ่พอนครมันมื้อนี้
แม่สาวเท่าไหร่แล้วบัดนี้
หมื่นสามครับ
หมื่นสาม
สามพัน
ปีแล้วไป
ครับ
ปีหนึงแล้วบ่
ปีหนึงแหละครับ
ปีกว่าแล้วหมื่น
ว่ายงัวปีกลัวได้ดิครับ
หมื่นสามพันละหมื่นสามพัน
ย่างที่ได้กับปีสองเดือน
อืมปีกว่าแล้ว
หรือสามเดือน
นี่ละอยู่นี่ละครับ
อืมเอา ประมาณนี้แหละปีปีน้อยๆ
ปีน้อยๆนี่ละ
ปีหนึ่งเดือนปีสองเดือนปีสามเดือนบ่เกินนี่ ร้อยยี่สิบบวกอืมเอา เอาไปสระผมสระเผ้า
ครับบ่ฮอดเดือนละพันจ้อย
แทงถู เอา หมื่น
หมื่นสามพันครับ
อ่าสามพัน
ครับ
เอาหมดแล้ว
แม่นครับหมดแล้ว
หมดแล้วเนาะ หมอนอนนี่นี่ หมอนอนนี่กับนี่ทาโดเล่เอาก็แม่ลูกเด้อ
โตครับแม่น
เอาโทรมาเบอร์
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
เก้าสี่สาม
เก้าสี่สาม
หกศูนย์สี่ศูนย์
หกศูนย์สี่ศูนย์
ครับผม
โทรมาเบอร์นี้เด้อ
ครับผมรอระวังระวังโอ้โอ้
โอ้ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม โทรมาหาห้อยเกษตร
ครับ
โอ้มันนี่คือถือกล้องหรือไม่ยัง
อันนี้ไฟไฟฉายครับไฟฉาย
โอ้ยไฟสายบ่เป็นกล้องนึกว่าเป็นช่างภาพ <laughs> ห้อยเกษตรจากบ้านกุดว่า อืม ขอบคุณหลายๆครับ
ครับครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณหลายๆ ไงคำแม่สาวของใครเอ่ย ของเฮาบ่ครับ
ค่าเลย
ของเฮาบ่ครับผู้นั่งอยู่รถนี่บ่นี่ เอาของผู้ใด เจ้าของไปสาย <laughs> เจ้าของบ่มี
คือเก่าไอ้รถใต้ด้วยรถเนาะจากสู่จากผู้ทอนเฮาได้เด่นเลยให้รถ
อันนี้แม่นของเฮาบ่ครับนี่ แม่นี่ของเฮาบ่
สองคนหก
บ่ครับ ของเฮาบ่แม่นี่
ขายหมดเลย
เอาขายหมดแล้วบ่ เอาคือขายดีแต่มื้อนี้ เอาขายถูก เลยขายดี ขายถูกนี่บ่รูปขึ้นตัวรูปเอา รูปก็ขาย อยากขาย ของผู้ใดเขาเปิงเซิงปางสร้างอยู่นี่ไหม เอาเศร้าซื้อแล้วบ่น้องอ๋อยมีงัวบ่ เอาบ่ครับเอา <laughs> เอา พ่อใหญ่เสิร์ชแม่ใหญ่เกสรไล่ไปใส่แล้วบัดนี้ เอาไปส่งเรา อันนี้เศร้าขายแล้วเปิงเซิงอยู่นี่
ผมมีเจ้าของ
พ่อใหญ่หยังก็ผมลืมชื่อแล้ว
คนนี้นี่แต่ว่า
โอ้พ่อใหญ่ลี่พ่อใหญ่ลี่โพนทอง พ่อใหญ่ลี่โพนทองท่าทั้งหลังกันมื้อนี่
หมดแล้ว อันนี้ของใครบู
เอาอันนี้บ่แม่นของเฮาบ่
บอกเขาเช่าขายหรอกเขาบ่อยู่
บ่อยู่ เอาพ่อมื้อมื้อนี้หมดแล้วบ่ครับมื้อนี้
หมดแล้วครับ
เออครับ
แล้ว
เก็บมาวันบ่ได้หาลา
หมดแล้ว
บ่ครับ พ่อใหญ่ลี่มื้อนี้หมดแล้วบ่ครับ
แล้ว
ดาบเลยเดี๋ยวดาบเลย
เอามาจากตัวมื้อนี้
มาสิบสี่เบิดแล้ว
โอ้มาสิบสี่หมดเลยปาด หวัดดียายดาบรองครับ ออกเว้นแล้วบ่ครับ
ไอ้ตาสวดเอา
โอ้ คุณแม่เกสรเหลือเท่าไหร่แล้วครับ
ห้าเนี่ย
โอ้โคมนี่นะ โคมนี่ เออเมื่อเมื่อกี้ส่งพ่อใหญ่เสิร์ชบ่ถึงได
อันหัวเพิ่นไล่ช่วยกันที่
โอ้ โอ้ไล่ซอยกันซื่อๆ
เพิ่นถึง
อันนี้เป็นลูกแรกหรือลูกสองครับนี่
แรก
เป็นลูกแรกแม่เพิ่นก็สิร้อยสี่สิบขึ้นเนาะ
แมนแมน
โอ้ลูกตัวเมียบ่ไปแล้วพุ่นพูน
มาแม่ลูก
เพิ่นได้ไปขึ้นรถบ่นั่น เอาจากเมื่อบ้านแล้วเอาลูกแรกได้ครับเด้อแม่ ร้อยสี่สิบบวก ร้อยสี่สิบบวกทั้งใต้น้ำในก็ได้ นี่ครับลูกเพิ่น นี่นี่ลูกเพิ่นเด้อเป็นตัวเมียได้ครับเด้อ เป็นลูกแรกเป็นลูกแรกลูกแรกสีแดงๆ ไปเป็นขนาดพุ่นน่ะลูกตัวนี้เด้อเนี่ยเนี่ยไปแล้ว เอาแม่กับลูก เท่าไหร่ล่ะครับแม่ลูกนี่
สาวหาพ่อ
สองหมื่นห้านะครับแม่กับลูกลูกแรกเด้อ ลูกแรกลูกแรกสองหมื่นห้า พอผู้ใหญ่บ้านกำลังตกแต่งสถานที่ มองนั่งบ่ครับระวังเด้อโต๊ะน่ะ สายคือบ่ใส่แล้วนั่น โอ้
นั่นเด้อบัดเด้อ
ครับครับเดี๋ยวผมถ่านี่ก่อน นี่นี่สองหมื่นห้าเด้อแม่กับลูกนี่ลูกแรกลูกแรก ลูกตัวเมียอย่างดีเงี้ยวๆแล้วแม่เพิ่น แม่เพิ่นเงี้ยวๆนี่ลูกเพิ่นเด้อนี่โอ้ลูกเพิ่นสวยเด้อตัวเมีย เอาแม่กับลูกลูกแรก สองหมื่นห้าพัน ตัวนั้นแม่นบ่ ตัวนั้น หมดโอ้มีโคมเดียว สองหมื่นห้าพันนะครับอืมเอาต่อน้ำแม่เกสรเด้อ อยากได้ไปเลี้ยงครับเอาเบิ้งอีกก็ได้ลูกเพิ่น นี่ ลูกกับแม่ลูกกับแม่ เนื้อหนังดี อืมตำนี้ประกันให้ สองหมื่นห้า สองหมื่นห้าเบอร์เบอร์โทร
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เจ็ดแปดห้าห้า
ศูนย์เจ็ดแปดห้าห้า
แปดสาม
แปดสาม หมดแล้วเนาะ
ครับ
สองหมื่นห้า อยากได้
ยี่สิบร้อยไปส่งพี่ก็ได้
โอ้ยี่สิบโลไปส่งให้
ครับ
อืม
อันร้อยยังคิดค่ารถ
กันร้อยยังคิดค่ารถ เบอร์เดียวกันบ่แม่เกสร
ว่าครับของเราต้องหักเอาเบอร์
เอาเอาเบอร์แม่เกสรนำก็ได้ สองเบอร์ เอาแม่นหยังขายไข่บ่ครับนั่น โอ้ขายไข่
เอ่อศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
หกสี่หนึ่ง
หกสี่หนึ่ง
ห้าหนึ่งแปดหก
ห้าหนึ่งแปดหก
ค่ะ
อยากได้ไปเลี้ยงสองหมื่นหาต่อได้โทรมาหาแม่เกสร
ค่ะ
สวนทางสนามเจ้ากลาง
เออแม่เกสรบ้านไส้ท่อนบ้านไส้ท่องขามสนามกีฬากลาง
ไผ่ทอง
อืมโอ้ไผ่ทอง
ค่ะ
คุณแม่ซื้ออย่างไรซื้อไข่บ่
อันนี้
เห็ดเพียง
โอ้เฮ็ดเฟื่องมันมันคือกลมคือไข่เลย
เห็ดเพียง ค่ะเห็ดเพียง
เอาขอบคุณหลายๆได้แม่เกสร
ค่ะค่ะ
อ่ะจบคลิปแรกไว้ตรงนี้นะครับเด้อ เอาพี่น้องอยากได้ไปเลี้ยงก็โทรมาสอบถามห้อยเบิ้งครับ ขอบคุณพี่น้องทุกทุกท่านครับที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ